10 หน่วยรบพิเศษที่ดีที่สุดในโลก หน่วยรบพิเศษเป็นหน่วยรบที่มีความชำนาญทางด้านการรบเป็นพิเศษ ซึ่งในแต่ละประเทศทั่วโลกนั้นล้วนแล้วแต่มีหน่วยรบนี้ทั้งนั้น เพื่อความปลอดภัยของประเทศนั่นเอง ดังนั้นเราจะมาดูกันว่าหน่วยรบพิเศษทั่วทุกมุมโลกนั้น จะมีหน่วยรบจากประเทศไหนบ้าง ที่จัดได้ว่าเก่ง โหด และอันตรายมากที่สุดในโลก อันดับ 10 Beret Verts หรือ French Naval Commandos จากประเทศฝรั่งเศส หน่วยรบคอมมานโดแห่งราชนาวีที่ได้รับฉายาว่าหมวกเบเร่สีเขียว การฝึกของหน่วยนี้ยากและทรหดมาก ใช้ระยะเวลาในการฝึกทั้งสิ้น 20 สัปดาห์ ในการฝึกกระโดดร่ม ซึ่งเป็นการฝึกฝนที่หนักเป็นอย่างมาก โดยผู้ฝึกนั้นมีระยะเวลาในการพักผ่อนเพียง 2 ชั่วโมงต่อวันเท่านั้น อันดับ 9 MARSOC หน่วยรบพิเศษแห่งราชนาวีสหรัฐ หรือชื่อเต็มว่า The U.S. Marine Corps Force Special Operation Command หรือชื่อย่อว่า MARSOC ถูกตั้งขึ้นในปี 2007 โดยถือว่าเป็นสุดยอดของหน่วยทหาร ที่จะปฏิบัติภารกิจเรื่องของความขัดแย้งต่างๆ รวมถึงภารกิจการออกลาดตระเวน โดยจะมีการฝึกการเรียนรู้วิธีการเอาตัวรอดในสภาวะธรรมชาติ รวมถึงศิลปะการต่อสู้แบบต่างๆอีกมากมาย อันดับ 8 Spetsnaz ประเทศรัสเซีย หรือชื่อเต็มว่า Special Purpose Force เป็นหน่วยรบที่มีมาตรฐานสูงส่งในการฝึก มีผู้เข้ารับการฝึกเพียง 2 ใน 10 นายที่สามารถผ่านคอร์สการฝึกนี้ไปได้ การฝึกที่ต้องใช้ระยะเวลาหลายเดือนในการฝึกนี้ ซึ่งรวมถึงการฝึกการต่อสู้ด้วยมือเปล่า การใช้อาวุธ การเก็บข้อมูลข่าวกรอง การเจรจาเรื่องตัวประกัน และการเข้าทำการช่วยเหลือ การควบคุมการจลาจล การรักษาพยาบาลภาคสนาม และมุ่งเน้นการรักษาดูแลร่างกายให้ฟิตอยู่เสมอ อันดับ 7 U.S. Army Green Berets จากประเทศสหรัฐอเมริกา ชื่อเต็มคือ United States Army Special Force ก่อตั้งขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 สมาชิกของหน่วยถูกฝึกมาสำหรับงานก่อวินาศกรรม การกระโดดร่ม การปฏิบัติงานทั้งทางบกและทางน้ำ การปีนเขา และสกี ทว่าทหารหน่วยนี้เป็นที่รู้จักกันในสงครามเวียดนามระหว่างปีพุทธศักราช 2510 ถึงปี 2515 สมาชิกของ Green Beret เป็นอาสาสมัคร ต้องมีความสามารถทางการกระโดดร่ม ผ่านโปรแกรมการฝึกที่เข้มข้นและยาวนานประมาณ 44-62 สัปดาห์ ซึ่งจะคัดผู้ที่ไม่เหมาะสมออกไป และทหารทุกคนต้องมีทักษะทางด้านการต่อสู้ และไหวพริบความฉลาดและการใช้อาวุธพิเศษ การติดต่อสื่อสาร หรือความชำนาญในการใช้ภาษาต่างประเทศ แต่ละกลุ่มของ Green Beret จะมีตรารูปโล่เป็นสีต่างๆ ติดอยู่บนหมวก อันดับ 6 GSG-9 ประเทศเยอรมนี หน่วย GSG-9 เป็นหน่วยจู่โจมพิเศษในนามของสหพันธ์ตำรวจรักษาชายแดนหรือ Federal Border Police โดยถูกจัดตั้งขึ้นหลังเหตุการณ์สังหารหมู่นักกีฬาอิสราเอล 11 คน ในระหว่างการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปี 1972 ที่มิวนิกประเทศเยอรมนี จากผู้ก่อการร้ายชาวปาเลสไตน์ โดยความเก่งกาจและชื่อเสียงของทีม GSG-9 เกิดจากเหตุการณ์บุกเข้าช่วยเหลือผู้โดยสารจำนวน 86 คน ที่ถูกจับเป็นตัวประกันบนสายการบินลุฟทันซ่าเที่ยวบินที่ 181 ซึ่งมุ่งหน้าสู่เมืองโมคาดิชูได้สำเร็จ อันดับ 5 Eco Cobra ประเทศออสเตรีย คล้ายกับหน่วยสวัสด Eco Cobra ซึ่ง Eco Cobra เป็นกองกำลังพิเศษภายใต้การดูแลของกระทรวงมหาดไทยประเทศออสเตรีย ภารกิจหลักคือการต่อต้านการก่อการร้าย การบังคับใช้กฎหมายภายในประเทศ ออกปฏิบัติการด้วยความเฉียบขาดและว่องไว อันดับ 4 U.S. Army Rangers หน่วยพิทักษ์ป่ายุคใหม่ของสหรัฐอเมริกา ถือกำเนิดขึ้นในปี 1942 หน่วยนี้จะออกปฏิบัติการเป็นหน่วยย่อย ซึ่งมีความยืดหยุ่นและความคล่องตัวสูง หน่วยทหารราบพิเศษนี้เชี่ยวชาญในด้านการต่อสู้และการจู่โจมด้วยพลร่ม และการโจมตีทางอากาศ ทุกๆ ยูนิตของหน่วยนี้สามารถไปที่ไหนก็ได้ของโลกภายในระยะเวลา 18 ชั่วโมง ทหารหน่วยนี้ก่อตั้งขึ้นครั้งแรกในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 และปลดประจำการหลังจากสงครามเกาหลี แต่ก็กลับมาปฏิบัติการอีกครั้งในสงครามเวียดนาม ภารกิจของ Ranger หรือ Ranger คือการปฏิบัติภารกิจของกองทัพตามวัตถุประสงค์ทางการเมือง และนโยบายของสหรัฐอเมริกา ในยามสงคราม Ranger มีหน้าที่ลาดตระเวนในเขตยึดครองของศัตรู และทำงานร่วมกับทหารหน่วยอื่น อันดับ 3 The Delta Force หน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐอเมริกา US SOCOM หรือ United States Special Operation Command ก่อตั้งโดยร้อยเอกชาลเอ เบควิก มีภารกิจในการปฏิบัติการพิเศษ ซึ่งส่วนมากเป็นการปฏิบัติการลับ โดยมีสายการบังคับบัญชาที่สั้น นอกจากการสั่งการโดยตรงจากหน่วยบัญชาการการปฏิบัติการพิเศษแล้ว ยังรับคำสั่งโดยตรงจากสภาความมั่นคงแห่งชาติ ที่มีประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเป็นประธาน กำลังพลที่ปฏิบัติงานอยู่ในหน่วยนี้จะต้องผ่านการคัดเลือกเป็นพิเศษ อันดับ 2 SAS หน่วยปฏิบัติการพิเศษทางอากาศของประเทศอังกฤษ หรือ British Special Air Service ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยที่ดีที่สุดของทั้งหมด การฝึกเคี่ยวกรำอย่างหนักของหน่วยนี้เป็นแบบอย่างของโปรแกรมการฝึกเกือบทุกหน่วยปฏิบัติการพิเศษของโลก SAS โด่งดังไปทั่วโลกจากเหตุการณ์บุกรวบผู้ก่อการร้าย ซึ่งจับตัวประกันภายในสถานเอกอัครราชทูตอิหร่านประจำกรุงลอนดอนเมื่อปี 1980 ได้สำเร็จ และมีอีกหลายปฏิบัติการที่ SAS ส่งสมาชิกเข้าไปช่วยเหลือ เช่นการลักพาตัวนายอัลโดมาโรที่ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศอิตาลีในเวลานั้น ปฏิบัติการช่วยชีวิตในเหตุการณ์ยึดรถไฟอาเซน ปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกันร่วมกับเยอรมัน GSG-9 บนเครื่องบินพาณิชย์ของสายการบินลูฟฮัสซาประเทศเยอรมนี ซึ่งถูกโจรสลัดอากาศจับเป็นตัวประกันในกรุงโมคาดิชู เมืองหลวงของประเทศโซมาเลีย อันดับ 1 US Navy SEALs ได้ชื่อว่าเป็นหน่วยที่ถูกฝึกหนักที่สุดในบรรดาหน่วยรบพิเศษด้วยกันของทุกเหล่าทัพ เหตุผลก็คือ ภารกิจที่หน่วยซิลได้รับมอบหมายนั้นมักจะอันตรายอย่างที่สุด และถูกกดดันทางด้านร่างกายและจิตใจมากที่สุดเสมอ การฝึกของหน่วยซิลจะกินระยะเวลานานที่สุดในบรรดาหน่วยรบพิเศษทั่วๆไป คือใช้ระยะเวลาในการฝึกราว 8-11 เดือน ตามแต่เงื่อนไขของการฝึก ส่วนใหญ่แล้วการฝึกของหน่วยซิลจะเน้นความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจ ซึ่งนักเรียนทำลายใต้น้ำจู่โจม จะถูกฝึกให้อดทนต่อแรงกดดันจากครูฝึกตลอดเวลา และถูกฝึกให้ปฏิบัติภารกิจที่บางทีแทบไม่ได้กินไม่ได้นอน หน่วยซิลคือ 3 คำรวมกันได้แก่ Sea แปลว่าทะเล Air แปลว่าอากาศ Land แปลว่าพื้นดิน เป็นหน่วยที่ประกอบด้วยกำลังพล 2,000 นาย ที่ต้องผ่านการฝึกตลอดทั้งปีก่อนที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกของหน่วย สัปดาห์ที่ 3 ของการฝึกจะเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด ซึ่งมักจะถูกเรียกว่าสัปดาห์นรก ที่เป็นเรื่องท้าทายสุดๆสำหรับทหารที่เข้ารับการฝึกทั้งทางร่างกายและจิตใจ เช่น การว่ายน้ำในทะเลครั้งละหลายไมล์และวิ่งเข้าไปในบริเวณที่มีทรายหยุ่นๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับ 10 อันดับหน่วยรบที่ดีที่สุดในโลก มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแนะนำมาได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปผมก็ฝากกดไลค์ฝากแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ